คลิปนี้เราจะมารีวิวถึงข้อดีข้อเสียจากหนังเรื่อง Trap ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับพ่อลูกคู่หนึ่งที่ไปดูคอนเสิร์ต แต่หารู้ไหมว่าคอนเสิร์ตนี้คือกับดักของตำรวจที่ต้องการจะล้อมจับฆาตกรโรคจิต โดยมีตัวละครหลักอยู่ สาม คนก็คือ จอร์จ ฮาร์เนตในบทคุณพ่อ เอเรียล โดโนฮิวในบทลูกสาว และสเลกา ชรามาลานในบทนักร้องสาว เลดี้เลเวนเรามาพูดกันถึงข้อดีกันก่อนนะครับ ก็คือการที่เรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตถูกเล่าผ่านงานคอนเสิร์ตที่มีผู้คนมากมายทำให้เสริมความตื่นเต้นและความระทึกเข้าไปคูณสอง บวกกับการตัดต่อและเพลงประกอบที่มาช่วยเสริมให้เร้าใจมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ตัวหนังสามารถทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ ในส่วนของการแสดงที่ส่วนตัวผมชอบ จะมีอยู่สองคนนะครับ คนแรกคือจอช ฮาร์เนตในบทของคุณพ่อ เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับมันมีความซับซ้อนและหลากหลายบุคลิก ซึ่งเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากว่าตัวละครนี้จะทำอะไรต่อไปบ้าง และนักแสดงอีกคนก็คือซาเลกา ชยามาลาน ในบทเลดี้เลเว่น ผมขอไม่พูดในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน แต่ผมขอพูดชื่นชมในแง่ของเรื่องดนตรีประกอบครับ เพราะเธอเป็นคนแต่งเพลงเอง ร้องเอง และยังออกแบบท่าเต้นในหนังด้วยครับ ส่วนเรื่องงานภาพและการจัดวางองค์ประกอบของภาพ ถือว่าทำได้ดีเลยครับในฉากที่ตึงเครียดและกดดันก็จะมีช็อต close up ที่มาเสริมให้หนักแน่นมากขึ้น และตากล้องของหนังเรื่องนี้ก็เป็นคนไทยด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณสยมภูมุกดีพร้อม cinematographer ชื่อดังที่มีผลงานอย่าง Call Me By Your Name และ Challenger แถมหนังเรื่องนี้ยังเลือกใช้ฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร ในการถ่ายทำด้วยนะครับ ทำให้สีของภาพดูสดและสวยงามมากครับ ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวฆาตกรโรคจิตถึงแม้ว่าจะมีหลายแง่มุม แต่ส่วนตัวผม ผมคิดว่ามันยังมีความจำเจอยู่นะครับ เหมือนหนังศึกษาจิตใจฆาตกรเรื่องอื่นๆ และมันจะมีตัวละครอยู่หนึ่งตัวครับ ที่ในช่วงแรกของหนัง ผมคิดว่าตัวละครนี้ต้องเป็นตัวละครที่จะมาพลิกเกมอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ คือเป็นตัวละครที่เหมือนจะมาสร้าง Impact ให้กับเนื้อเรื่อง และตัวอย่างที่ปล่อยออกมา มันเปิดเผยเนื้อเรื่องมากเกินไปครับ ทำให้สามารถคาดเดาเนื้อเรื่องได้ในบางฉากครับในส่วนการดำเนินเรื่องของตัวหนัง ผมว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มีบางฉากที่ดำเนินเรื่องช้า และบางฉากที่ดำเนินเรื่องเร็วเกินไป จนทำให้ขาดอรรถรสไปหน่อยครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือมันมีอยู่หลายฉากเลยนะครับ ที่มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ มันดูง่ายไปครับ ในความคิดของผม คือมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเอามากๆเลยครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ในข้อดีว่าตัวหนังมันมีความตื่นเต้น มีความระทึกก็จริงครับ แต่พอผมเจอฉากเหล่านี้กลับทำให้ผมขมวดคิ้วนิดนึงแบบว่า เอ๊ะ ได้เหรอ ใช่เหรอวะ ก็ขอสรุปภาพรวมเลยนะครับสำหรับ Trap ส่วนตัวผมผมมองว่ามันยังคงเป็นหนังระทึกขวัญทั่วไป ที่มีพล็อตเรื่องน่าสนใจ และโดดเด่นกว่าหนังเรื่องอื่นๆ มันเป็นหนังที่จะพาเราดำดิ่งเข้าไปในจิตใจของฆาตกรโรคจิต หากใครชอบแนวนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ และเมื่อคุณดูจบ คุณจะตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า คนที่เราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้วเนี่ย เรารู้จักเขาดีจริง ๆ หรือเปล่า หากเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Frameraid ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ
Enjoy the rest of the concert.